ขอเสียงปรบมือให้กับชุดโชว์นี้หน่อยครับ
ครูสุชาติคะขออนุญาตจัดระเบียบพื้นที่การแสดงสักครู่นะคะขอความกรุณาท่านผู้ปกครองนะคะที่อยู่บริเวณด้านข้างนะคะเดี๋ยวในจังหวะที่น้องทำการแสดงเนี่ยวงของฮูลาฮูปเนี่ยมันจะหมุนนะคะขออนุญาตท่านผู้ปกครองถอย1ก้าวนะคะถอยหลังลงไปอีกสัก1ก้าวนะคะ และขออนุญาตให้นั่งลงนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อยากให้เด็กๆด้านหลังนะคะได้เห็นการแสดงนี้ด้วยนะคะ
เสียงปรบมือให้ดังกึกก้องอีกสักครั้งนะครับ
สีไหนปรบมือดังนะคะปรบมือตามจังหวะเพลงมีคะแนนแถมให้ด้วยค่ะ
คุณสุชาติครับชุดนี้ชุดฮูลาฮูปหันษาครับ ท่านสามารถลอกเลียนแบบได้ครับ
มาเต้นด้วยกันมาดูมาดูว่าชอบไหม ฮูลาฮูปเป็นไงแค่สายกับสายก็ง่ายจะตายมีเพียงฉันและเธอไม่ต้องอายไม่ต้องอายเต้นเข้าสิเต้นเข้าสิเอาโยกแอนย้ายเอาละเอาละนะจะเริ่มเต้นท่านี้หมุนดูกันอย่างนี้ที่เราเอาไว้เต้นกันประจำแค่สัมผัสกับแขนแขนสัมผัสกับฉันเท้าตรงตรงหมุนเป็นวงนี่แหละ exercise
ช่วยปรบมือหน่อยนะครับชุดนี้โอ้โห
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยสุดยอดจริงๆอยากจะบอกว่านี่แค่ห่วงเดียวเดี๋ยวมาดูค่ะ
แม่ไม่ได้ชมนี่เสียดายเลยครับเนี่ยชุดนี้
ชอบไหม
สองห่วงแล้วนะคะ ใครชอบปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยค่ะ
โอ้โห
ห่วงที่สองแล้วนะคะ
ชุดนี้ไร้กระดูกหรือเปล่าครับเนี่ยคุณจุง
ตอนนี้นะครับจะดูว่ากองเชียร์สีใดที่ยกอุปกรณ์มาสะบัดบ้างครับ
นี่ ใช่
โอ้โห
ตอนนี้นะฮะ
อุปกรณ์สีไหนใช้เคาะตามจังหวะเพลงนะคะได้คะแนนไปเลย
โอ้โหสวยงามมาก แข็งแรงสวยงามครับ
สวยค่ะสวย
แล้วก็ทรงดีกันทุกคนเลยนะครับเห็นไหมครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้โหนี่ไม่ต้องห่วงครับ
โอ้เธอทำยังไงครับเนี่ย คุณสุชาติทำอันเดียวหล่นแล้วหล่นอีกหล่นแล้วหล่นอีก
เพราะไม่มีเอวไงฮะ
โอ้ โห มือด้วยเอวด้วยนะคะ
นะฮะ โอ้พวกเราครับช่วยปรบมืออีกสักครั้งนะครับสุดยอดจริงๆเธอทำยังไงเนี่ยเธอทำยังไงจ๊ะ
เอาละค่ะ5 วงนะคะคุณโอ4 วง4 วงโอ้โหใครชอบปรบมือหน่อย โอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะทีมของชมรมนาฏศิลป์ของเรา ไม่มีกระดูกจริงๆนะคะ เธอทำได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ โอ้โหมาอยู่ใกล้กันด้วยนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ เอาละค่ะเพื่อนด้านหลังนะคะจะใส่ห่วงให้ทีละห่วงมาดูนะคะ จะเพิ่มจาก4นะคะเป็น double ค่ะ โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับโอ้โหนี่ ฮูลาฮูปหรรษาเต้นขาดใจเลยครับโอ้โห
โอ้โห ประทานโทษ มีการเดินเบี่ยงตัวหลบฮูลาฮูปเธอทำได้อย่างไร
ใช่ใช่
โอ้โห
สุดยอดเบี่ยงตัวหลบฮูลาฮูปนี่
สุดยอด
โอ้โห
ครับโอ้นี่ครับไร้กระดูกครับ
ท่าจบค่ะ ท่าจบสวยงามจริงๆ
สวยงามจริง